นี่ครับเป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เพียงโค้มาตลอดนะครับ เรามาดูคุณภาพน้ำกันนะครับ หรือเป็นบ่อของพี่บาสนะครับ อยู่ทาง ย่าน กาญจนาภิเษกนะครับ ดูคุณภาพน้ำน้ำใสมากๆนะครับนี่ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาไม่ว่าจะเป็นอาหารปลาของพีเอ็นโค้ยพีเอ็นแบคเตอร์จุลินทรีย์คูต้าโฟพีโร่นะครับแอนตี้ฟาร์ม และสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ ที่ทุกบ่อควรต้องมีนะครับ พี เอ็น เอ็น ออกเคียวนะครับ เป็นแท่ง จ่ายอากาศออกซิเจนแบบละเอียดนะครับ ให้ฟองที่แบบ ทำให้ปลาดูสดชื่นร่าเริงนะครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ อ่าเครื่องให้อาหารปลาของทางพีเอ็นโค้ยดูนี่อันนี้ที่เขาให้จริงๆนะครับทำขาตั้งมาด้วยไปใช้อาหารปลาข้างในครับเป็นของพีเอ็นโค้ยตลอดแล้วก็ นี่อีกตัวหนึ่งตัวช่วยที่มาเสริมนะครับ เครื่อง Pond Cleaner นะครับในรุ่น ซี สี่หนึ่งนะครับ มีตัวรีโมทกดนะครับสำหรับเปิดปิดได้นะครับ เอามาใช้สำหรับดูดสำหรับตรงจุดซอกต่างๆนะครับ ที่ดูดยากนะครับเจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ แล้วก็ยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้ก็เป็นตู้นะครับ ที่สำหรับดูแลสำหรับบ่อที่บ้านนะครับนี่ก็จะมีปั๊มลม แอล พี ร้อยนะครับ แล้วก็ต่อเครื่องสำรองไฟไว้ แล้วก็นี่ผลิตภัณฑ์ของ พี เอ็น โคนะครับ เคล็ดลับดีๆนะครับ ที่พี่บาใช้อยู่นะครับไม่เป็น พี เอ็น Factor พี เอ็น Hero พี เอ็น Kuta พี เอ็น Anti Farm นะครับ แล้วก็ พี เอ็น Fire All นะครับนี่มีหลายผลิตภัณฑ์ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีบ่อแยกนะครับ หรือบ่ออะไรหลายๆบ่อครับเจ้านี่เลยครับ ปั๊มลม ซี พี หกสิบ นะครับ เป็นปั๊มลมสำรองไฟนะครับ มาคู่กับนี่นะครับ เจ้าวาล์วชุดเปิดปิดนะครับ สามารถแยกไปต่อกับท่านที่มีตู้ปลาเพิ่ม หรือมีบ่อเพิ่มอีกสามารถกระจายแรงลมนะครับ ไปได้หลายจุดนะครับ มาคู่กับแท่ง พี เอ็น ออกเทียครับ การรักปลานะครับรักคุณภาพน้ำดีๆแบบนี้ครับ ติดต่อได้เลยครับที่ พี เอ็น โค้ยครับ เรามีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะครับดีๆมอบให้สำหรับทุกท่านที่รักปลานะครับ สวัสดีครับ
ต่อให้พี่ฟ้าอย่างนี้เลยนะเอาไว้อย่างนี้เลยนะ วางไว้ข้างๆเป็นไม่ได้